ต้องรีบดึงไม่อย่างนั้นนะมันจะติด
ทุกคนคือจะบอกว่ามันลากมายากมากเลยนะ
ใช่
เอาแล้วนะหนึ่ง
ได้ปะตัว
เฮ้ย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 
ได้อะไรได้อะไร เฮ้ยทุกคน เฮ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไร <laughs> อะไรอ่ะทุกคน
สวัสดีในวันที่เราอยู่บ้านแบบนี้เราดูสภาพของเราค่ะทุกคนชิลมาก
ใช่ วันนี้เรากะว่าจะไม่ออกไปไหนเลย
ใช่
ไหนๆเรามาอยู่บ้านแล้ว
อืม
พี่แจงรู้มาว่าหลังบ้านพี่แจงอ่ะมีแม่น้ำ
น่าจะรู้ตั้งแต่เด็กแล้วนะเราอะ
แล้ว ก็รู้แต่เด็กแหละ อะไรวะอะไร
เดี๋ยวก่อนนะเรามาจูนสมองกันก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคทุกคนเราตื่นแล้วค่ะทุกคนค่ะ
โอเควันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนี่ ตามล่าหาสมบัติใต้น้ำ
ซึ่งเมื่อก่อนคือเราก็เคยทำมาหลายๆคลิปแล้วคือเราทำนอกบ้านตลอดแม่น้ำนอกบ้านตลอดแต่ว่าเรายังไม่เคยหาแม่น้ำหลังบ้านพี่แจงค่ะทุกคน
ใช่
วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาหาสมบัติหลังบ้าน
ใช่
คิดสภาพดูนะคะทุกคนว่าแม่น้ำหลังบ้านน่ะคือต้องผ่านแต่ละบ้านหลายๆหลังอ่ะมันจะต้องมีสมบัติไหลมาบ้านเราบ้างแหละ
ใครเขาจะเอาสมบัติทิ้งแม่น้ำ
ไม่แน่ feel แบบตัวเคยเห็นหนังไหมว่าร้องไห้เสียใจไหมแล้วถอดแหวนเฟี้ยงมา ฉันเสียใจจะไม่ตื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งลงไปแม่น้ำอ่ะ
ทิ้งลงไปแม่น้ำอ่ะ
ตัวดูหนังเยอะไป
ทุกคนเคยเห็นปะ
ไม่รู้แหละงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองหากันดูเนาะป่ะทุกคนเดี๋ยวไปหลังบ้านเลยตอนนี้กูก็อยู่หลังบ้านกูพูดอะไรของกูวะจูนก่อนนะ
มาโอเคทุกคนมาหาสมบัติกันค่ะ
มาทุกคนพี่แจงจะเริ่มโยนลงไปก่อนคือจะบอกว่าแม่น้ำอ่ะดูดิฝั่งนู้นนะคะก็มีบัวติดนะคะ
นี่เห็นไหม
เป็นบัวเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาหาสมบัติกันเลยดีกว่า
จัดไปค่ะทุกคนรู้ไหมว่าบ้านพี่แจงอ่ะเลี้ยงหมาไม่พอทุกคนยังเลี้ยงยุงอีกด้วยยุงเยอะมากต้องแบบโดนยุงกัดนะคะตอนนี้
หลังบ้านมันเป็นแม่น้ำไงทุกคนมันก็ไม่แปลกหรอกถ้ายุงมันจะเยอะอ่ะ
เดี๋ยววันหลังเขาจะเอาปลาหางนกยุงอ่ะมาปล่อย
โอ้โหตัวน้ำไม่อยู่แค่บ้านเขามันไหลไปที่อื่นด้วย มาโอเคจะโยนแล้วนะตัวระวังนะ
โอเค
เอาแล้วนะหนึ่งอุ้ยอุ้ยลื่นนะดูดิทุกคนตรงเนี้ยเป็นโคลนหมดเลยอะดูดิคือมันลื่นมากอะตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวตกไปตึ้งคนตึ้งเล็กนะเนอะ
โอ้ยหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้ เฮ้ยคือตอนเนี้ยมันติด
มันติด
อุ้ยน่าจะได้เยอะนะ
หมายถึงอะไรได้เยอะ
ใบไม้อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนเดี๋ยวให้ดูว่าได้อะไร
อ่ะ
เอ้ยทุกคน กูต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย
ที่โคลนเหรอ
มันเป็นโคลนน่ะ
แล้วดูข้างใต้มีอะไรปะ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่โคลน
ลองโยนไปอีกสักรอบหนึ่ง
อ่ะได้เอาไปไกลๆฝั่งนู้นเลยเนาะ
เออ
1 2 3เกือบตกน้ำ โอ้โห อะไรของกูวะเนี่ย เอ้ยคือตอนเนี้ยกูไม่รู้เลยว่าอะไรคือสมบัติอะไรคือโคลนนะคะคือมันเป็นโคลนหมดเลยอะทุกคนน่าจะยากอยู่นะเพราะว่าเราไม่รู้ไงถ้าสมมุติว่าสมบัติมันลอยมาจริงๆอะมันอาจจะจมโคลนลงไปแล้วก็ได้
ช่วงก่อนคือฝนตกน้ำก็ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ
ใช่แต่ไม่เป็นไรเราจะหาต่อเปลี่ยนจุดบ้างก็ได้
โอเคป่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะเปลี่ยนผู้ช่วย
<laughs> เออ
คิวเคยหาไหม เคยเหรอ
เออ
เจออะไรบ้าง เจอช้อน เจอช้อน
เจอช้อนอยากโดนช้อนแกงว่ะ พักพักพัก
โอเคเดี๋ยวเราจะหาบริเวณนี้บ้างเพราะว่าบริเวณเนี้ยมันเป็นดอกบัวดอกไม้มันอาจจะมีอะไรติดอยู่ก็ได้
อ่ะนี่นะคะบริเวณนี้ จัดไปจ้า
1 2 3
โอ้โหกระจาย
อุ้ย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 ตัว
อะไร
มันติดโคลนอ่ะ
ดินมันดูดใช่ปะ
อุ้ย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 ทำไมมันติดอ่ะอุ้ยอุ้ยทุกคน
มันมีอะไรแบบฟองอากาศขึ้นมาด้วย
อุ้ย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 อะไรวะ
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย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 
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมทุกคน
ทุกคนมันติด ได้ยินแต่ว่าเหมือนอู้
แต่ว่าหมด
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้
ได้ว่ะได้ว่ะ
เฮ้ยทุกคน
ได้อะไร
มันเป็นเหล็ก
โอ้โห
นี่ เฮ้ย
ขี้โคลน
โหจับออกมาอย่างนี้เลย
โหจับออกมาอย่างนี้เลย
เฮ้ย
เออโอ้โหให้เด็กมันสอนน่ะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นเหล็กนะทุกคน
นี่
เป็นเหล็กอะไรไม่รู้อะแต่ว่ารู้แค่ว่าสนิมและขี้โคลนติดเยอะมาก
เออ
อะคิวเก็บไว้ก่อนแล้วอันนี้คืออะไรวะทุกคนคือเขากลัวไปแบบจับโดนอะไรไม่รู้อะ
แมลงอย่างเงี้ยเหรอ
กลัวอยู่นะ เหม็นมากทุกคนน่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนเดี๋ยวเราสะบัดสะบัดออกแล้วกัน
เหม็นไหม เออ สะบัดขี้โคลนออกก่อนเนาะ
สะบัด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 
โอ้โห แล้วตกน้ำป้อม
ไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคน
ตัวลองโยนลงไปที่เดิมอีกรอบหนึ่งสิเมื่อกี้เขาเห็นแบบอะไรไม่รู้อะเป็นแท่งๆยาวๆอะที่มันติดกับใบไม้เมื่อกี้อะ
อ๋อได้แต่ว่าสภาพตอนนี้นะคะแม่เหล็กนะคะพังเละเทะหมดแล้วอะเมื่อกี้เห็นไหมมันจะมีกิ่งไม้อะขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นกิ่งไม้หรือว่าแท่งเหล็ก
ใช่ ลองโยนไปเลยค่ะ
รู้เลยอะว่าดินมันดูดลึกมากอะดูดิ
สาวมาค่ะ
สาวมาคนไหน
สาวเชือกมาเร็วๆนี่ทุกคนดูดูดู โอ้โหโอ้โห
ก็ไม่มีอะไรนะตัว
ไม่มีใช่ปะอาจจะเป็นกิ่งไม้ที่ติดมาแล้วก็โดนกับใบไม้ที่มันเป็นเครือเมื่อกี้นะคะหลุดลงไปหมดแล้ว
ใช่ ให้คิวลองบ้างไหม
ปะผู้ชำนาญ
อ่ะไอคิว
จะเปลี่ยนจุดไหมหรือว่าเอาจุดเดิม
เปลี่ยนจุดก็ได้ค่ะขยับมาอีกนิดนึงไหม
โอเคได้ ทุกคนคือตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนจุดนะคะขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่
แล้วดูสภาพสิทุกคน
โอ้โห
ใช่ไหม อ่ะ
เน่ามาก
เฮ้ย โยนดีๆนะระวังโดนหัว อุ้ย
มา ลากลงมาค่ะเปื้อนหมดแล้วนะคะ
ได้ไหม หนักไหมไอคิวช่วยไหม
ได้ไหมได้ไหมอ่ะให้พี่แจงช่วยนะคะ ได้เปล่า
มีอะไร เนียวเนียวเนียว
เนียวเนียวเนียว
เนี้ยไม่มีอะไรเลยนะคะตอนนี้
ไม่มีอะไรอ่ะทุกคนเอาอีกทีหนึ่งเอาเลยไอคิวลุย เฮ้ย นี่เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะได้อะไรบ้าง ลากมาไหวไหมให้ช่วยมาเดี๋ยวพี่แจงช่วยเองอุ้ยทุกคนมันติดกิ่งไม้อ่ะ
มาทุกคนดูนะคะว่ามันติดกิ่งไม้ตรงไหน
โอ้ยหมาก็เห่ายุงก็กัดกูมาทำอะไรอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยมันเหมือนของโบราณเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นสนิมหมดเลยอะอุ้ยติดแน่นมาก
เดี๋ยวโอเค
นี่ทุกคน
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นที่คีบอะ
ที่นี่ที่หนีบนะ <laughs> ที่คีบ
มันเป็นสนิมหมดเลยอะทุกคน
มันน่าจะอยู่ในน้ำนานนะคะ
เฮ้ยแปลว่าหลังบ้านเขามีสมบัตินะเนี่ยใครรู้แล้วนะคะเงียบไว้นะคะ
เงียบไว้นะคะ
ไม่ต้องบุกมานะ
โอ้โหคนเป็นล้าน คลิปนี้ต้องเป็นล้านแน่ๆ
อ่ะไอคิวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาสรุปกันเนาะเราจะหาไปเรื่อยๆถ้าเจออะไรเดี๋ยวเราเอามาให้ดู
โอเค
ไป ทุกคนหาทำให้กูมาทางนี้จริงๆเลยรองเท้าพี่แจงเป็นโคลนนะคะเราก็เลยต้องมุดมุดมุดมาหลานเขาจะรอดไหมวะ
ได้ไหมนะมาเร็วมาเร็วระวังตกไอคิว
ไอคิวแล้ว
ได้ว่ะได้ เออ
ทุกคนคือตอนนี้นะคะ เรามาเปลี่ยนจุดนะคะ ตรงจุดนู้นทุกคนเห็นไหมสีส้มๆเหลืองๆอ่ะมันจะมีลูกฟุตบอลอยู่อ่ะ
เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม
แต่ว่ามันดีอยู่หรือเปล่าเราไม่แน่ใจไงแต่มันเป็นพลาสติกนะคะมันไม่ดูดนะคะ
ใช่
เราก็น่าจะอดไปเดี๋ยวพี่แจงหาบริเวณตรงจุดนี้ต่อดีกว่า
อืม
ตรงเนี้ยเรายังไม่หาเลยแล้วก็ของอ่ะมันน่าจะลอยไปติดฝั่งนู้นเยอะงั้นเดี๋ยวเราโยนไปเลยเนาะคือสภาพแม่เหล็กคือกูต้องซื้อใหม่ไหมวะ
เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดเอา
มาเดี๋ยวพี่แจงจะโยนแล้วนะคะ ทำไมกูเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย
<sighs>
ถามจริงเวลาเราอยากได้สมบัติอะทำไมไม่ไปร้านทอง
เออ
ทำไมไม่ไปร้านแบบขายสมบัติไปเลยวะ
เออปล้นเหรอ
บ้าจะไปพูดอย่างนั้นอาชีพเก่า
อาชีพเก่า
อ๋อโอเค
เล่นนะคะ ตัวดินมันดูดเยอะมากอะ
เออทุกคนดูอาจจะติดต้นไม้หน่อยนึงนะคะทุกคนเพราะว่าต้นไม้บ้านพี่แจงเยอะมาก
ไม่ได้อะไรเลยอะ
ได้ปะได้ปะ
เฮ้ย
โอ๊ะ
เดี๋ยว
อะไร
เหล็ก
เออได้เหล็กเหรอ
แต่ว่ามันเป็นสนิมดำๆเลยว่ะอย่าไปโฟกัสมือเรานะ
นี่ค่ะทุกคน เออ
นี่อ่ะให้ไอคิวก่อนไอคิวเก็บไว้ก่อน เอาไปตรงนู้นไหม
จัดไป
เราเอามาฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้อาจจะมีอะไรเยอะ
เออ ลองโยนไปลองโยนไป
Okay.
ดูจากสภาพนะคะน้ำดำเชียว
อุ้ย
ติดใช่ปะ
คนคือ
น่าจะดึงยากอยู่นะคะ
โคลนมันลึกมาก
ต้องรีบดึงไม่อย่างนั้นนะมันจะติด
ทุกคนคือจะบอกว่ามันลากมายากมากเลยนะ
ใช่
เอาแล้วนะหนึ่ง
ได้ปะตัว
เฮ้ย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 
ได้อะไรได้อะไร เฮ้ยทุกคน เฮ้ย สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เฮ้ย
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 ทุกคน อะไร โทรศัพท์
เออ
เฮ้ยมันติดจริง
มันติดด้วยนะทุกคน
โอ้ยโอ้ย
ติดด้วยนะทุกคน
เกือบไปแล้ว
เอาไปขาย
มันจะดีอยู่เหรอ
ก็เขาบอกว่าโทรศัพท์กันน้ำ
ตัวบ้าเหรออันนี้มันเป็น iPhone รุ่นไหนเลยไม่รู้ทุกคนมันดีอยู่ไหมวะ
ดีปะดูหน้าจอหน่อยสิ
ไม่ดีไม่ดีเหมือนของเด็กเล่นเลยเนาะ
เออคน
เดี๋ยวขอดูนะว่ามันมีแบตมีอะไรไหมวะ
แต่ดูมือพี่แจงค่ะ สภาพแบบยับเยินมาก
เฮ้ยมีแบตอยู่นะแต่ว่าน่าจะไม่ดีแล้วนะน่าจะพังหมดแล้วอะทุกคน
เออ เออ
โอเคถือว่าเป็นสมบัตินะทุกคน
เออได้อยู่อาจจะแบบเสียแล้วก็เฟี้ยงลงน้ำเลยแบบเนี้ย
บ้าเหรอเราต้องเก็บไว้สิ
ไม่ใช่ตอนที่แบบมันพังไงแล้วคนโยนทิ้งไง
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวมาสรุปกันว่าเราได้อะไรบ้าง
โอเค
ไป โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้คือแบบกลิ่นแรงมากค่ะ นี่กลิ่นตัวหรือเปล่าเนี่ย
กลิ่นโคลน
กลิ่นโคลนสาบควายนะคะ
หืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนควาย
นี่ไง
จะบ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกนะคะที่เราได้อันนี้ใช่ไหม
ใช่ เป็นเหล็กแต่ไม่รู้ว่าเป็นเหล็กอะไรนะคะทุกคน
รอบนี้ IQ โยนลงไปใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าเขาโอ้ย
ตัว IQ ได้อันนี้
เขา ใช่ใช่อุ้ยลืมอ่ะเราโยนหลายรอบมากนี่ทุกคนอันนี้เป็นเหล็กโอเครอบนี้นะคะ IQ เป็นคนโยนแล้วพี่แจงช่วยดึงขึ้นมาเพราะว่ามันหนักอันนี้ก็เป็นสนิมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันเหมือนที่คีบแบบคีบโบราณด้วยนะ เพราะสมัยนี้มันจะเป็นที่คีบแบบเหล็กที่มันที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแบบแต่งอะไรพวกนั้นอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ของเขานะคะ
อ่ะขึ้นให้ดู
<laughs> แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นเหล็กนะคะเป็นเหล็กแบบชิ้นเล็กๆอ่ะทุกคนอุ้ย
มันคือเหล็กอะไรอ่ะ
แต่มันกรอบแล้วนะแบบ
กรอบชิมแล้วเหรอ
ชิมดูไหม
<laughs>
น่าจะแบบนานแล้วอ่ะทุกคนคืองอได้แล้วเนี่ยนี่และจุดไฮไลท์ของเราเลย
กี่ปีแล้วเนี่ย iPhone เนี่ย
มันคือ iPhone นะคะแต่ว่ามันน่าจะพังไปแล้วแหละเพราะลงน้ำขนาดนั้นเอาจริงๆถ้าไปซ่อมมันจะดีไหมวะ
ไม่แน่นะ เอาไปซ่อมป่ะล่ะ ลองทำคลิปไปซ่อมป่ะล่ะ
เอาไหม
ทุกคนถ้าอยากให้เราเอา iPhone ตัวนี้นะคะ ไปซ่อมนะคะ คอมเมนต์มาบอกมากดไลค์มา
กูจะเสียเงินเพื่ออะไร
ถ้าแบบเสีย10,000อย่างเงี้ยตัวค่าซ่อม
<laughs> อ่ะ
iPhone 10,000 ครับ
ซื้อใหม่เฮ้อะ โอเคก็มีประมาณนี้นะคะอุ้ยถือว่าโชคดีมากเลยอะคลิปเนี้ย
ค่ะ เก่งมาก 1 2 3 4 4 ชิ้นนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปหาที่ไหนต่อ
จะไปหาอยู่เหรอ ไม่ไปร้านทองแล้วเหรอ
ไปหาอีกอันนี้มันประหยัดไง
โอเค ไปไหนไม่ได้นะคะ ทุกคนช่วงนี้
ก็หาหลังบ้านนี่แหละ
ใช่
ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย